เราจะไปขอบคุณสปอนเซอร์แล้วเขาก็เซอร์ไพรส์พวกเรามากจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าจะมีกิจกรรมนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์ด้วยกันว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้เล่นแล้วก็มีพี่ๆทีมงานมิสแกรนด์ด้วยอะไรเงี้ยมาเล่นกันแล้วก็กับเกมโอน้อยออกแล้วก็มาเป่ายิงฉุบให้เหลือ
อืม เออ
ให้คนเหลือคนเดียวอะไรเงี้ย
ก็คือมงลงแล้ว
ใช่
กี่ไร่อะคะ
มงลงอีก
ใช่ก็แบบ
บอกว่ากรี๊ดกรี๊ดลั่นเลย
กรี๊ดโอ้โห
<chuckles>
สาวแตกค่ะแบบกรี๊ดลั่นแบบดีใจอะไรเงี้ยค่ะ
เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
อิงฟ้าที่ดินกี่ไร่อะคะ
200 ตารางวาค่ะ
แต่ว่ามันอยู่ที่ไหนสองแต่ว่าอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่
อยู่ติดถนนที่กาญจนบุรีค่ะ
เมือง
โอ้ยังไม่ได้ plan คิดว่าน่าจะ
แต่ว่าก็ไม่น่าจะน้อย
ยังไม่ทราบว่ายังไม่ได้เห็นพื้นที่เท่าไหร่
แต่คืออยู่ในอำเภอเมืองใช่ไหมลูก
อันนี้ก็ยังไม่ทราบเลยรู้แต่ว่าอยู่กาญจนบุรี
เออ
อยู่ใน
เออ
ก็อยู่ติด
กาญจนบุรีเป็นที่ติดถนน
แต่โฉนดอยู่ในอกเราแล้ว
ใช่
<chuckles>
อ๋อแสดงว่าเราก็ยังไม่เป็นรางวัลใหญ่เหมือนกันเนาะในอีกหนึ่งชิ้น
ใหญ่เพราะว่าจริงวันนี้ก็ได้สร้อยด้วยจาก PWJ
อ่า
ใช่ค่ะได้สร้อย6 กะรัตด้วยอะไรเงี้ย
ได้สร้อยได้ทองได้ครบแล้วนะอะไร
มีคนเปย์เยอะมากได้อะไรบ้างนะลูก
นับหมดไหม
เหลือบ้านเหลือรถเหลืออะไรบ้างอีก
นับหมดไหม
เออ
เหลือบ้านเหลือรถค่ะ
เหลือ
เหลือบ้านเหลือมงแล้วเนาะมีมงมีบ้านมี <chuckles>
แล้วที่ได้เปย์มาค่ะแบบถึง10 ล้าน หรือยัง
โอ้ยยังไม่ถึงค่ะยังไม่ถึง
อืม
แต่ว่าอีกไม่นานก็น่าจะถึงเนาะ
เพราะตอนนี้ก็คือได้อะไรมาก็ไปกองรวมไว้ที่แม่หมดเลย
อืม
คือเราก็ให้คุณแม่
ที่แม่
เราก็ยังไม่ได้เช็คอะไรว่าแบบเราได้อะไรบ้างเท่าไหร่
ดูแล
รู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้หลังจากมงลงมันยิ่งปังขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกเรื่องเลย
เหมือนถ้าคุณ
ด้วยค่ะก็รู้สึกเหมือนกันเพราะว่า มันเหมือนกับว่า ยิ่งตอนช่วงที่เราโดนดราม่ามากเท่าไหร่เงี้ยผู้ใหญ่ก็แฟนคลับเขาก็ยิ่งอยากให้กำลังใจอยาก
อืม
support เรามากเท่านั้น เพราะเขาก็รู้ว่า หลังบ้านเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความพยายามไม่ต่างจากคนอื่นความตั้งใจไม่ต่างจากคนอื่นซึ่งเขาก็มองว่าเฮ้ยจริงๆทำไมต้องแบบโดนอะไรเยอะปัญหาอะไรเยอะมากมายอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอ็นดูแล้วก็เมตตาเรา
ถือว่าความพยายามของเรามันมีพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างไหม
โอ้พิสูจน์มากเลยค่ะคือตอนนี้รู้สึกว่า คำว่าแบบมิตรธุรกิจอะมันยังอยู่ในหัวเราตลอดอะไรเงี้ยซึ่งเป็นคำที่เราก็จะโดนตลอดในวงการนางงามว่าเราเป็นเรื่องเราเพราะว่ามิตรธุรกิจซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็จริงมันก็จริงซึ่งมันเป็นสิ่งที่
อ่า อืม
นางงามมันไม่ได้แบบหาได้ง่ายๆกับคำว่าการที่จะเป็นมิตรธุรกิจได้ใช่ค่ะ
อย่างโอกาสที่มีเข้ามาเรามองว่ายังไงบ้างคะในการที่จะคว้ามันไว้
ก็ คว้าแน่นเลยนะตอนนี้งานก็
มาแน่
<laughs>
<chuckles>
นเลยบ่อยเลย
หลักสามมื้ออาหารมีอยู่จริงใช่ค่ะเช้ากลางวันเย็นก็ตั้งแต่แบบได้มงมาก็คือยังไม่ได้หยุดเลยจนถึงแบบวันนี้ยังไม่ได้หยุดเลย
เออ อืม
เช้าสุดตื่นกี่โมงคะ
ตี 5ค่ะ
จบที่กี่โมง
โอ้เที่ยงคืนตี 1ก็มีค่ะ
แล้วก็วนลูปใหม่อีกรอบ
เออ
ใช่
โอ้ยเป็นช่วงที่ รุ่งโรจน์ที่สุดแล้วล่ะ
ใช่ค่ะก็กอบโกยให้ได้มากที่สุดแล้วหนูก็อยากจะตอบแทนองค์กรตอบแทนบอสด้วยที่เลือกเรา ให้เขารู้สึกว่าไม่ผิดหวังที่เขาเลือกเรา
เราปรับการใช้ชีวิตยากไหมสำหรับตัวเองแบบ
วิอันนี้แบบว่ามันเปลี่ยนแบบเราไม่ได้คาดคิดจริง
อืม
ๆ ไม่ได้ตั้งตัวด้วย คือ ตอนนี้คือไม่ว่าเราจะออกไปไหนทุกคนรู้จักเราหมด
อืม
รู้จักเราหมดจริงๆบางทีเราแอบคิดนะว่าแบบเราเดินสวนคนนี้คนนี้จะรู้จักก็รู้จักอย่างเงี้ยกลายเป็นคนที่เหมือนแบบ
อืม
famous ไปแล้วจริงๆอะไรเงี้ย
เพราะเป็นคนหนึ่งที่ขึ้นเทรนด์ทวิตบ่อยมาก
เคยทำบ่อย
ติดเทรนด์ทวิต
ติดเทรนด์บ่อยมาก เรารู้สึกแบบยังไงที่แบบกระแสโซเชียลเรามันไม่หายไปเลย
ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับเพราะว่าหลังบ้านแฟนคลับหลังบ้านเขาก็ทำงานกันเต็มที่จริงๆแฟนคลับที่แบบ
อืม
เห็นตัวจริงอยากเห็นความสุขเรารู้ว่าเราทำงานหนัก ก็เลยแบบอะไรที่แบบช่วย support เราได้เขาก็อยากช่วยในการที่จะแบบทำหลังบ้านให้มันแบบปังออกมากัน
อย่างงานเราเช้ายันดึกเราเอา energy ยังไงคะเขาแบบ
ใช่บางทีมันใช้พลังเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรา
งานจนเราแบบล้นมาก
energy เราไม่เคยลดเลย
มีบ้างบางทีก็เบอร์เบอร์บ้าง
<chuckles>
ใช่งานเช้าๆบางที
สะกิดน้องช่วย
ก็จะมีน้องๆช่วยบ้างบางทีแต่ว่า มันเป็นเหมือนว่าเรานอนตื่นมามันก็หายเหนื่อยเพราะว่าเป็น moment ที่หนูเฝ้ารอคอยมาตลอดชีวิตว่าเราวันหนึ่งเราอยากจะมีงานเยอะๆแบบยุ่งๆเหมือนดาราบ้างอะไรเงี้ยใช่ซึ่งก็เข้าใจ
อืม
อันนี้โตบนรถปะคะหลับบนรถ
เข้าใจ มี
ทานบนรถอย่างเงี้ย
แล้วอย่างมางานวันนี้ก็หลับบนรถ
ได้คุยกับคุณแม่ช่วงนี้ได้เจอกับคุณแม่บ้างไหม
อะไรนะคะ
ช่วงนี้ได้เจอกับคุณแม่บ้างไหม
ยังไม่ได้เจอเลยค่ะตั้งแต่ได้ตำแหน่งมาแล้วก็ไม่อยากให้คุณแม่มา
อืม
เพราะว่าเขาป่วยด้วยอะไรเงี้ยเราจะห่วงเขาในเรื่องของโควิดด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้คุณแม่ก็ยัง happy กับการตระเวนร้องเพลงจิตอาสาที่วัดอยู่อะไรเงี้ยก็ให้เขาแบบมีความสุขไป
โอเคเนาะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ อ่ะอิงภาพเดี่ยวนะคะ ยังไม่ได้เจอเลยเพราะว่า
อิงฟ้าของกล้องนี้ต่อนะ
ทำงานทุกวัน
เดี๋ยวเราไม่รู้ต่อนะลูก
แล้วก็ช่วงนี้คุณแม่ก็คือแบบว่าตระเวนแบบร้องเพลง
ฟ้าจ๋า ตรงนี้ค่ะหนึ่งสองสาม